สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้มาเจอกับพี่ไข่มุกอีกครั้งในหัวข้อเรื่องชนิดและหน้าที่ของคำนะคะ ในหัวข้อนี้เนี่ยพี่จะแบ่งออกเป็นสี่คลิปเนาะ โดยคลิปที่หนึ่งและสองนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของชนิดและหน้าที่ของคำจากหนังสือหลักภาษาไทย ซึ่งจะมาจากเอกสารของพระยาอุปกิตศิลปสารและกำชัยทองหล่อนะคะ ซึ่งทั้งสองท่านนี้เนี่ยได้แบ่งชนิดของคำไว้ได้ตรงกัน ก็คือเจ็ดชนิด ซึ่งจะเป็นไวยากรณ์แบบดั้งเดิมเนาะ ในคลิปนี้จะพูดถึงสามชนิดด้วยกัน และอีกสี่ชนิดจะอยู่ใน อี พี สอง นะคะ อ้อ เรื่องเอกสารการสอน พี่ยังคงใส่ไฮเปอร์ลิงก์เอาไว้ให้เหมือนเดิมนะ แม้ว่าเนื้อหาแต่ละส่วนเนี่ยจะไม่ได้เยอะมากมายเท่าเรื่องที่แล้วก็ตามเนาะ แต่ก็เพื่อความสะดวกของน้องๆนะคะ แต่ว่าวันนี้พี่จะไม่ได้มาเปิดชีตสอนแบบครั้งที่แล้วนะ เพราะฉะนั้นคราวนี้ต้องตั้งใจฟังนะคะ ถ้ามีอะไรที่ไม่เข้าใจตรงไหน ก็อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วเลยว่าสามารถมาเข้าร่วม Open Chat ของโครงการเพื่อถามในสิ่งที่ไม่เข้าใจ หรือว่าจะเมนไว้ใต้คลิปก็ได้นะคะ มาเริ่มกันเลย การแบ่งชนิดคำของพระยาอุปกิตและกำชัยทองหล่อก็จะแบ่งเป็นสอง เอ้ย แบ่งเป็นเจ็ดชนิดก็คือ คำนาม คำสรรพนาม คำกริยา คำวิเศษ คำบุพบท คำสันธาน และคำอุทาน เรามาเริ่มที่ชนิดแรกกันเลย ชนิดแรกคำนาม อย่างที่รู้กันเลย คือเป็นคำที่ใช้เรียกทั้งสิ่งที่มีรูปและไม่มีรูป ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของสถานที่หรือกริยาอาการทั่วไป คำนามเนี่ยได้แบ่งออกเป็นห้าชนิดด้วยกัน ชนิดแรกคือสามัญนาม ก็คือเป็นชื่อทั่วๆไปเลย ก็จะแบ่งออกไปได้อีกสองลักษณะ ก็คือกลุ่มใหญ่กับกลุ่มย่อย ยกตัวอย่างเช่น คน กับ จีน แขก ฝรั่ง อ่า อย่างในคำที่ยกตัวอย่างมาเนี่ย คนเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ ส่วนจีน แขก ฝรั่ง ก็จะเป็นกลุ่มย่อยของคำว่าคนอีกทีหนึ่ง อ่า ไม่งงเนาะ ต่อไปชนิดที่สอง วิสามัญนาม ก็คือเป็นชื่อเฉพาะเอาไว้เรียกเพื่อให้มันชัดเจนขึ้น เช่นเมื่อกี้คำว่าคนหรือจีน แขก ฝรั่ง พวกนั้นเนี่ย มันยังเป็นสามัญนามอยู่ เพราะว่าพูดไปก็ไม่ได้รู้แน่ชัดว่าหมายถึงใคร แต่ถ้าเราเอ่ยชื่อขึ้นมาเลยเนี่ย อย่างเช่นไข่มุกเนี่ย อ่ะ ก็จะรู้แล้วว่าหมายถึงใคร เป็นคำเรียกชื่ออย่างเฉพาะเจาะจง แบบนี้คือวิสามัญนาม ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยการใช้คำวิสามัญนามจะต้องมีคำสามัญนามกำกับอยู่ข้างหน้าด้วย เช่น มงคล ถ้าเราพูดขึ้นมาเฉยๆ เราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเราเรียกอะไร มันเป็นไปได้ทั้งชื่อคน ชื่อสัตว์ หรือบางคนตั้งชื่อสิ่งของเครื่องใช้ให้ตัวเองก็อาจจะตั้งชื่อแบบ ตั้งชื่อเครื่องเล่นซีดีว่ามงคลอะไรเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นเราต้องมีคำสามัญนามกำกับอยู่ข้างหน้าด้วย อย่างเช่นอาจจะเป็นช้างมงคลอย่างเงี้ย อ่า พอมีคำสามัญนามกำกับอยู่ข้างหน้า มันก็จะชี้ให้ชัดเจน ว่าอ่ะโอเค มันคือช้างที่ชื่อมงคล แต่บางอย่างบางคำถ้าเป็นสิ่งที่คนทั่วไปเนี่ยรู้กันอยู่แล้ว ก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องใส่คำสามัญนามไว้ข้างหน้า เช่น คำนี้ อย่างเช่น สมมติจะบอกว่าฉันจะไปเที่ยวเพชรบุรี ก็พูดอย่างนี้ได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องแบบฉันจะไปเที่ยวจังหวัดเพชรบุรี เพราะอะไร เพราะว่าเพชรบุรีเนี่ย คนทั้งประเทศเขาก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันคือจังหวัดถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่สามัญนามเอาไว้ข้างหน้า ต่อไปชนิดที่สาม สมุหนาม ก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่าง หนึ่งก็คือ แสดง หมวด หมู่ ส่วนชนิดที่สองก็คือ อ่า ชื่อของสถานที่ หรือว่าองค์กรที่สมมุติให้เป็นบุคคล อ่า แบ่งออกเป็นสองชนิดอย่างนี้ แสดงหมวดหมู่ก็คือแสดงหมวดหมู่ของสามัญนามและวิสามัญนาม เช่น เรียกช้างที่อยู่รวมกันหลายๆตัวว่าโขลง หรือเรียกทหารก็เรียกเป็นกองอะไรแบบนี้ อย่างที่สอง สมมุติให้เป็นบุคคล ก็คือแม้ว่ารูปคำเนี่ยจะเขียนเป็นสถานที่หรือองค์กร แต่ความหมายจะหมายถึงกลุ่มคนที่อยู่ในสถานที่หรือองค์กรนั้นๆ เช่น เกือบจบ เกือบหมดขอบจอ โอเค ศาลตัดสินให้วัดชนะคดี คำว่าศาลกับวัดในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงสถานที่ถูกไหม แต่ว่ามันหมายถึงคนที่อยู่ในศาลตัดสินให้คนในวัดเนี่ยชนะคดี อ่า ต่อไปชนิดที่สี่ ลักษณะนาม ก็คือตรงตัวเลยก็คือบอกลักษณะ เช่นแหวนหนึ่งวง เรือหนึ่งลำ อะไรแบบนี้ และสุดท้ายก็คืออาการนาม อาการนามคือคำวิเศษหรือคำกริยาที่มีการและความอยู่ด้านหน้า คุณคุ้นไหม ถ้าได้ดูคลิปการสร้างคำก็จะคุ้นเนาะ เพราะมันมาจากอะไรคะ มาจากการประสานคำนั่นเอง ซึ่งการและความเนี่ยก็จะมีวิธีใช้ที่ต่างกันออกไป โดยคำว่าการเนี่ย ถ้าเอามาใช้นำหน้าคำกริยา จะกลายเป็นคำที่แสดงความเป็นไปทางกายและวาจา ในขณะที่ถ้าเป็นคำว่าความบวกกับกริยา ก็แสดงความเป็นไปเหมือนกัน แต่หมายถึงทางใจ อ่า ตัวอย่าง ตัวอย่างของการนำหน้ากริยาก็เช่น การยืน การเดิน การนั่ง อะไรเงี้ย การแสดงออกทางกาย หรือถ้าเป็นการ อ่า ถ้าเป็นคำว่าความ ก็จะเช่นแบบความฝัน ความรู้ ความเข้าใจ คือพวกความรู้สึกนึกคิดต่างๆ นอกจากนี้ความยังมีอีกแบบหนึ่งก็คือความบวกกับวิเศษ อ่า ก็คือจะเป็นแบบความดี ความชั่ว ความสวย ความเร็ว คำแบบคำวิเศษทั่วๆไปเลย แค่เอาคำว่าความมาเติมข้างหน้า มันก็จะกลายเป็นอาการนาม ทีนี้พี่ขอย้อนกลับไปที่ลักษณะนามอีกทีหนึ่ง คือลักษณะนามเนี่ยมันแบ่งย่อยออกไปอีกหกชนิด อย่างแรกคือลักษณะนามบอกชนิด เช่น ตน ก็จะใช้กับพวกยักษ์ ภูตผีปีศาจ หรือว่าฤาษี หรือคำว่าองค์เนี่ยก็ใช้กับพวกเจ้านาย เทวดา พระราชา พระพุทธเจ้า ก็คือบอกชนิดของนามนั้นๆ อย่างที่สองก็คือลักษณะนามบอกหมวดหมู่ เช่น กอง ก็ใช้กับอะไรที่มันอยู่กองกองกัน เช่น กองอิฐ กองทราย กองหิน กองอะไรเงี้ย หรือว่าวงก็ใช้กับกลุ่มคนที่ล้อมวงกัน เช่นเล่นดนตรีก็วงดนตรี อะไรแบบนี้ ต่อไปสาม ลักษณะนามบอกสันฐาน บอกสันฐานคืออะไร บอกสันฐานก็คือบอกรูปร่างของมัน อย่างเช่นคำว่าวงใช้กับพวกแหวน กำไล อะไรที่มันเป็นวงๆ หรือว่าคำว่าแผ่น ก็ใช้กับพวกกระดาษกระดานอะไรที่มันเป็นแผ่นๆแบนๆ อย่างที่สี่ก็คือคำลักษณะนามบอกจำนวน ก็ยกตัวอย่างที่เราคุ้นเคยกันก็เช่นแบบถุงเท้าหนึ่งคู่ ดินสอหนึ่งโหล อะไรแบบเนี้ย นี่คือลักษณะนามบอกจำนวน ต่อไปชนิดที่ห้า ลักษณะนามบอกอาการ อาการหมายถึงอาการที่ทำให้เกิดเป็นสิ่งสิ่งนั้นนะคะ เช่น ยาสูบเนี่ยมันก็จะทำโดยการม้วนๆใช่ไหม เขาก็จะเรียกยาสูบหนึ่งม้วนแบบเนี้ย และชนิดสุดท้ายก็คือลักษณะนามซ้ำชื่อ ก็คือซ้ำสามัญนามไปเลยแบบประเทศสองประเทศ เมืองสองเมืองอะไรอย่างเงี้ย ก็คือซ้ำคำไปเลย ทีนี้เมื่อเรารู้ชนิดของคำนามแล้วต่อไปมาดูกันว่าหน้าที่ของคำนามเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือหน้าที่หลัก อย่างแรกคือบทประธานใช้ได้ทุกชนิดคำนามเลย เช่น สมุดอยู่บนโต๊ะ สุดาไปโรงเรียน หรือแม้กระทั่งลักษณะนามเองก็เช่นแบบสมมติเวลาเราไปเลือกซื้อจานเนี่ย ก็ใบเล็กสวยกว่าใบใหญ่ อ่า ใบเล็กสวยกว่าใบใหญ่ใช่ไหม มันคือลักษณะนามคำว่าใบ แต่ในประโยคนี้เนี่ยทำหน้าที่เป็นประธาน สอง คือบทกรรมใช้ได้ทุกชนิดเช่นกันค่ะ คิดว่าส่วนใหญ่ที่นึกไม่ออกกันน่าจะเป็นลักษณะนามเนาะ งั้นพี่จะยกตัวอย่างลักษณะนามนะคะ ก็เช่นแบบ อ่า นักเรียนอ่านเล่มใหญ่ก่อน เนี่ยอ่า มันจะเกิดในแบบบริบทแบบคุณครูสั่งงานเนี่ย นักเรียนอ่านเล่มใหญ่ก่อน คำว่าเล่มในที่เนี้ยมันก็จะเป็นกรรม ก็คือถูกอ่าน หน้าที่ที่สามคือบอกลักษณะ อันนี้ใช้ได้อย่างเดียวเลย คือลักษณะนามตรงตัวเลย แล้วก็หน้าที่สุดท้ายก็คือเป็นบทขยายกริยา อันนี้ก็ใช้ได้อย่างเดียวเหมือนกัน ก็คือสามัญนาม จะใช้ใน ประโยคเช่นแบบ อย่างเงี้ย ก็คือเป็นคำสามัญนามที่มาขยายกริยา ก็คือคำว่าเป็น อีกส่วนหนึ่งก็คือหน้าที่พิเศษนะคะ ก็คือคำนามนี้เนี่ยไปขยายนามที่มันอยู่ข้างหน้าอีกทีหนึ่ง ขยายบทประธาน เช่น ตาสีลุงเธอทะเลาะกับเด็ก คำว่าลุงก็มาขยายสีอีกทีหนึ่ง ตาสีอีกทีหนึ่ง ขยายบทกรรมก็เช่น อ่า สีต่อยเด็กบ้านนั้น คำว่าบ้านก็มาขยายเด็กว่าเป็นเด็กบ้านนั้น แล้วก็ขยายบทกริยาก็อย่างเช่น สีทะเลาะกับทะเลาะกับเด็กบ้านนู้น คำว่าบ้านคราวนี้จะขยายคำว่ากับเด็ก อันนี้จะดูยากนิดนึง ถ้าหากว่าไม่เข้าใจเรื่องประโยคนะ เดี๋ยวพี่จะเขียนเป็นคำ เขียนเป็นประโยคสิ เขียนเป็นคำอะไรล่ะ อ่า สีทะเลาะกับเด็กบ้านโน้น จะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก่อนคร่าวๆเลยก็คือ คำว่ากับเด็กเนี่ยเป็นบทขยายกริยา ซึ่งกริยาคืออะไร กริยาคือคำว่าทะเลาะ ทีนี้ทะเลาะกับใคร ทะเลาะกับเด็กใช่ไหม เด็กบ้านไหนอ่ะ อ๋อ เด็กบ้านโน้น อย่างเงี้ย มันคือจะขยายกันออกมาเรื่อยๆ โอเค เราจบกันเรื่องคำนามแล้วมาต่อกันที่คำสรรพนามกันเลย สรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนามที่กล่าวไปแล้ว เพื่อจะได้ไม่ต้องกล่าวซ้ำอีก ก็จะแบ่งออกเป็นหกชนิดด้วยกัน ชนิดแรกก็คือบุรุษสรรพนาม น่าจะเป็นชนิดที่เราคุ้นเคยกันที่สุดเนาะ ก็คือจะแบ่งเป็น สรรพนามบุรุษที่หนึ่ง สอง สาม ก็คือคนที่พูดอยู่ คนที่พูดด้วย แล้วก็คนที่พูดถึง ต่อไปก็คือประพันธสรรพนาม เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยท่องผู้ที่ซึ่งอันกันมาตอนมัธยมเนาะ ถ้าเคยท่องแต่ลืมไปแล้วว่าคืออะไร มันก็คือประพันธสรรพนามนะคะ โดยประพันธสรรพนามพวกนี้เนี่ยจะต้องอยู่ติดกับนามหรือสรรพนามเท่านั้น เช่น คนที่เป็นครูต้องมีความอดทนอะไรเงี้ย ประพันธสรรพนามก็คือคำว่าที่อยู่ติดกับนามคำว่าคน ชนิดต่อไปวิภาคสรรพนาม คือการจำแนกนามที่อยู่ข้างหน้าออกเป็นส่วนๆ ก็จะมีคำว่าต่าง บ้าง กัน ซึ่งแต่ละคำเนี่ยก็จะมีหน้าที่ต่างกันออกไป คำว่าต่างก็จะจำแนกออกเป็นหลายส่วน แต่ว่าทำกริยาเดียวกัน เช่น นักเรียนต่างอ่านหนังสือ คำว่าต่างก็จะแทนนักเรียนและแยกนักเรียนออกเป็นหลายๆส่วนหลายๆคน แต่ทำกริยาเดียวกันก็คืออ่านหนังสือเหมือนกัน คำว่าบ้างแยกเป็นหลายส่วนเหมือนกัน แต่แยกกันทำกริยา เช่น น้องปีหนึ่งบ้างอ่านหนังสือบ้างดูคลิปพี่สอนน้องเนี่ยคำว่าบ้างก็จะแทนน้องปีหนึ่งและแยกเป็นหลายๆส่วน บางส่วนอ่านหนังสือเอง บางส่วนดูคลิปก็จะแยกทำกริยาที่แตกต่างกันไป และสุดท้ายคำว่ากันก็จะแสดงให้เห็นว่านามนั้นเนี่ยมีหลายส่วนแต่ทำกริยาร่วมกัน เช่น คนตีกันเงี้ยคำว่ากันก็จะแทนคน ซึ่งก็แบ่งเป็นหลายส่วน และทำกริยาร่วมกันก็คือตีกัน โอเค สรรพนามชนิดต่อไป นิยมสรรพนาม เป็นสรรพนามที่ใช้เพื่อชี้ให้ชัดเจน ก็คือคำว่า นี่ นั่น โน่น นอกจากนี้ยังมีคำที่ใกล้เคียงอย่าง นี้ นั้น โน้น ทั้งนี้ เช่นนั้น อย่างโน้น อะไรทำนองนี้ด้วย ซึ่งการใช้เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปในเรื่องของระยะห่าง นี่ก็จะใกล้สุด นั่นก็ไกลออกไปหน่อย ส่วนโน่นก็คือไกลที่สุด เมื่อมีสรรพนามที่ชี้ให้ชัดเจนแล้วก็จะต้องมีสรรพนามที่ไม่ได้ชัดเจนถูกไหม นั่นก็คืออนิยมสรรพนามนั่นเอง ก็คือสรรพนามทั่วไปไม่ได้กำหนดแน่นอน จะเป็นคำพวกใครอะไรไหนผู้ใดอะไรทำนองเนี้ย แต่ไม่ใช่คำถามนะ เช่น ใครจะไปเที่ยวกับฉันก็ได้ทั้งนั้น ซึ่งคำว่าใครในที่นี้เนี่ย มันไม่ใช่คำถาม แต่เป็นอนิยมสรรพนามที่ไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงว่าหมายถึงคนไหน คือไม่ว่าจะใครก็ไปเที่ยวกับฉันก็ได้ แต่ถ้าใช้ในเชิงคำถามเนี่ย มันจะเป็นปริจฉาสรรพนาม ยกตัวอย่างประโยคคล้ายๆกันกับเมื่อกี้ แต่จะเปลี่ยนเป็นใครจะไปเที่ยวกับฉัน ในที่นี้คำว่าใครเนี่ย จะใช้แทนคำนามคำว่าคน แต่เนื้อความจะเป็นการถาม ว่าใครคนไหนที่จะไปเที่ยวกับฉันอะไรประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูหน้าที่ของคำสรรพนามกัน อย่างแรกคือบทประธาน ใช้ได้ทุกชนิดเลย เช่น เขามาแล้ว ใครไปก็ได้ อะไรอยู่ในกระเป๋า เหล่านี้คือการใช้คำสรรพนามเป็นประธาน ต่อไปคือบทกรรม ใช้ได้ทุกชนิดเหมือนกัน เช่น เอ๋มาหาเธอ หรือแม้กระทั่งคำแบบนี่นั่นโน่นก็แบบ จันหยิบนี่ไปด้วยอะไรเงี้ย มันคือกรรมที่นี่คือกรรมที่ถูกหยิบเนี่ย ต่อไปหน้าที่ต่อไปคือแทนนามข้างหน้า อันนี้จะเป็นวิภาคสรรพนาม ก็คืออย่างที่ได้อธิบายไปเลย และสุดท้ายก็คือบทขยายกริยา อันนี้จะใช้ได้สองชนิด ก็คือนิยมสรรพนาม เช่น ฉันอยู่นี่ เธอไปโน่น และอีกชนิดก็คือปริชาสรรพนาม เช่น เขาเป็นใคร เธอจะไปไหน อย่างเงี้ย ต่อไปเป็นคำกริยานะคะ จะเห็นในสไลด์เลยนะว่าได้แบ่งออกเป็นสองส่วน เนื่องจากว่าของพระยาอุปกิตเนี่ยจะแบ่งคำกริยาออกเป็นสี่ชนิด คืออากรรมกริยา สกรรมกริยา วิกัตถกริยา แล้วก็กริยานุเคราะห์ ในขณะที่กำชัยทองหล่อเนี่ยได้เพิ่มกริยาสภาวะมาลาเข้ามาด้วยอีกหนึ่งอย่างเป็นห้าชนิด เรามาดูของพระยาอุปกิตกันก่อนเลยนะคะ ชนิดแรก อากรรมกริยา หมายถึงกริยาที่มีใจความสมบูรณ์ในตัวเอง คือไม่ต้องมีคำที่เป็นกรรมมารองรับ เช่นครูยืน นักเรียนนั่ง หน้าต่างเปิด ฉันหัวเราะ อะไรเงี้ย คือพูดแค่นี้เข้าใจ ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ ไม่ต้องมีกรรมมาแบบ รับคำกริยานั้นอีกทีหนึ่ง เพื่อให้เข้าใจ คือมันเข้าใจในตัวมันเอง ในขณะที่ชนิดที่สอง สกรรมกริยาก็คือจะต้องมีกรรมมารองรับ เช่น ฉันกินข้าว ถ้าบอกว่าฉันกินเฉยๆ มันก็จะไม่สมบูรณ์ใช่ไหมคะ ต้องมีกรรม มีสิ่งที่ถูกกินมารองรับ หรือ ชาวนาเกี่ยวข้าว ถ้าบอกว่าชาวนาเกี่ยวเฉยๆเนี่ย มันก็จะไม่เข้าใจถูกไหม ต้องมีคำว่าข้าวมารองรับ มาเป็นสิ่งที่ถูกเกี่ยว ต่อไปวิกาตถกิยา กริยาพวกนี้ไม่มีเนื้อความในตัวเอง ใช้เป็นกริยาตามลำพังของประธานไม่ได้ ต้องมีนาม สรรพนาม หรือวิเศษมาขยาย จะเป็นคำพวกบอกความเหมือนนะคะ คือคำว่าเป็น เหมือน คล้าย เท่า เสมือน ดุจ อะไรพวกเนี้ย เช่น ที่ยกตัวอย่างไปตอนนั้นเลย เขาเป็นครู คำว่าเป็นก็จะเป็นคำกริยาที่ถูกขยายด้วยคำว่าครู และสุดท้ายกริยานุเคราะห์ กริยานุเคราะห์คือกริยาช่วย คือช่วยกริยาอื่นๆ ให้มีความครบตามระเบียบกริยา ก็คือครบตามมาลา การ และวาจก มาลาคืออะไร มาลาคือการบอกเจตคติ กริยานุเคราะห์ที่ใช้บอกมาลาก็จะเป็นพวกแบบ อย่างเช่น ท่านจงเชื่อมั่นเนี่ย คำว่าจงก็จะเป็นคำกริยานุเคราะห์ ต่อไปคือการ คำกริยานุเคราะห์ที่ใช้บอกการก็เช่น เขากำลังทำงาน เขาได้ทำงาน เขาจะทำงาน อะไรพวกนี้ และสุดท้ายวาจก วาจกคือการแสดงถึงผู้กระทำ กริยานุเคราะห์ที่ใช้บอกวาจกก็เช่นถูกให้ อะไรเงี้ย เมื่อกี้บอกว่าผู้ถูกกระทำ พูดผิดนะ ผู้ถูกกระทำนะคะ เออ พูดเร็วไปนิดนึง อย่างเช่น นักโทษถูกทำโทษ หรือพ่อให้ลูกซื้อของ อย่างเงี้ย คำกริยานุเคราะห์เหล่านี้ส่วนใหญ่จะปรากฏหน้าคำกริยา ส่วนที่ประกอบหลังคำกริยาจะเป็นพวกเถิด แล้ว อะไรประมาณนี้ เช่น กินข้าวเถิด เขาไปแล้ว แบบนี้ นอกจากนี้พระยาอุปกิตศิลปสารยังได้แบ่งกริยานุเคราะห์ออกเป็นสองพวกด้วยกัน หนึ่งก็คือพวกที่ใช้เป็นกริยานุเคราะห์เพียงอย่างเดียว ตัวอย่างคำก็อย่างในสไลด์เลย ส่วนอีกพวกก็คือพวกที่นำเอากริยาอื่นๆมาใช้เป็นกริยานุเคราะห์ เช่นอันนี้เขาต้องนอน ถ้าเป็นกริยาอื่นก็จะเป็น อ่าของชิ้นนี้ต้องตาฉัน อะไรเงี้ย ทีนี้คำกริยาที่ถูกกำชัยทองหล่อเพิ่มขึ้นมา คือกริยาสภาวมาลา คือคำกริยาที่ทำหน้าที่คล้ายนาม อาจจะเป็นประธาน เป็นกรรม หรือเป็นบทขยายส่วนใดส่วนหนึ่งของประโยคก็ได้ เช่น นอนมีประโยชน์ต่อร่างกาย คำว่านอนเป็นกริยา แล้วก็เป็นประธานของคำกริยา คำว่ามีด้วยเหมือนกัน หรือฉันชอบดูหนัง ดูก็เป็นกรรมของกริยาคำว่าชอบ ทีนี้เราไปดูหน้าที่ของคำกริยากัน ก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ หน้าที่หลัก คือเป็นบทกริยาของประโยค ก็คือทั้งสี่ชนิดของพระยาอุปกิตเลย ส่วนกริยาสภาวะมาลาของกำชัยทองหล่อที่เพิ่มมาจะเป็นชนิดเดียวที่ทำหน้าที่อื่น คือเป็นบทประธาน เป็นบทกรรม <laughs> เป็นบทกรรมของประโยค โอเค สามชนิดแรกก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ทีนี้ไปดูกันต่อที่คลิปที่สองกันเลย